การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการปรับรูปแบบการปรับเปลี่ยนธุรกิจให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของ MBK ค่ะที่ล่าสุดมีการนะคะ ในเรื่องของปรับโฉมรูปใหม่ New Episode ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะทางด้านของคุณสุเวช ธีระวชิระกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการ บริษัท MBK จำกัดมหาชน เปิดเผยถึงทิศทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ MBK Center ปรับโฉมใหม่สู่ New Episode ในคอนเซปต์ MBK MB Cool Max and Beyond Cool แหล่งรวมพลคนใช้ชีวิตแบบคูลๆ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ตั้งอยู่บนทำเลยุทธศาสตร์ ย่านศูนย์กลางธุรกิจใจกลางเมืองกรุง พร้อมตั้งเป้านะคะ เป็น destination ที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศทั่วโลก ต้องแวะมาเยือนค่ะ โดยทางด้านของ MBK นะคะ คาดการณ์ว่า MBK Center New Episode จะปรับโฉมใหม่แล้วเสร็จได้ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย และก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในประเทศ
สิ่งที่เราเปลี่ยนไปของ MBK Center เราก็คือว่า เราเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อรองรับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะฮะ เราใส่ ร้านอาหารเข้าไปเยอะขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ สามารถที่จะคนมาใช้บริการได้มากขึ้นเราก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มๆกลุ่มหนึ่งก็อาจจะมีตั้งแต่เช้านะฮะก่อนศูนย์เปิดก็จะมีกลุ่มหนึ่ง มีร้านอาหารประเภทที่รองรับไว้ ตอนเช้านะครับ แล้วก็มีกลางวันแล้วพอตอนเย็นเนี่ยเราจะมีกลุ่มหนึ่งที่ที่ให้อยู่กลางคืนได้นิดนึงหลังศูนย์ปิดนะครับก็จะเป็น night life นิดนึงนะฮะก็จะไปอยู่ตอนกลางคืนนิดนึง อันนี้เป็นตัวที่เราที่จะเปลี่ยนไป อีกอันนึงเราก็ได้เปลี่ยนบางอย่างอย่างเช่นตัว เกี่ยวกับ learning hub ก็คือคนมาเรียนหนังสือมาเรียนติวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับเราก็คงเป็นติวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยน พฤติกรรมผู้บริโภคที่จะต้องมาเรียนออนไลน์ก็ยังมีบ้างนะครับแต่ว่า ก็จากการ survey มาแล้วการเรียนออนไลน์ก็คงสู้เรียนตัวต่อตัวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ผสมผสานกันในอนาคตไป นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ ให้บริการกับนักศึกษานักเรียนได้นะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการอย่างอื่นในผู้ปกครองที่มาอะไรพวกนี้ได้ครับ
นอกจากนี้ค่ะ MBK Center นะคะ ยังได้รับรางวัล Traveler Choice Award สองพันยี่สิบเอ็ด จาก TripAdvisor ค่ะ เว็บไซต์ท่องเที่ยวระดับโลก มุ่งสู่ One Stop Service ตอบโจทย์ทุกบริการทั้งสายกิน สายเรียน สายไอที พบกับร้านค้าแบรนด์ชั้นนำมากมายค่ะ พร้อมก้าวสู่ศูนย์กลางการเรียนรู้ที่ใหญ่อันดับหนึ่งใจกลางเมือง รวบรวมนะคะ สถาบันกวดวิชาและสถาบันสอนภาษาไว้ที่เดียวถึง ยี่สิบห้า แห่ง รวมถึงเป็นศูนย์รวมมือถือนะคะ อุปกรณ์สินค้าเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ และศูนย์ซ่อมโทรศัพท์มือถือแบบครบวงจรกว่า สองร้อย ร้านค้าเลยล่ะค่ะ
เป็นแลนด์มาร์คใจกลางเมืองที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ไปใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบ cool ๆกันได้ที่ MBK แล้วค่ะ